ครับ สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม บ่าวแหลมจะพาพี่น้องกลับมาเบิ่ง แล้วก็ติดตามตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ของลาวพัฒนาครับพี่น้อง ครับ สำหรับเลขลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีท่านใดโชคหมานเนาะครับเนาะ บ่าวแหลมก็ขอแสดงความดีใจนำพี่นำน้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่กำลังมองหาตัวเลขแนวทางครับผม เข้ามาเห็นคลิปแล้วก็อยู่รอเบิ่งตัวเลขแนวทางไปพร้อมๆ กันกับบ่าวแหลมเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดที่บ่ทันได้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ พี่น้องจะบ่ได้พลาดโอกาสแม้แต่ครับเสี้ยววินาทีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางครับผมที่บ่าวแหลมจะนำให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผมรับชมนั้นครับผม บ่ธรรมดาครับ เป็นสำนักที่ครับ สองงวดแล้วพี่น้องที่เข้าทั้งบนทั้งล่างครับผม หายากครับพี่น้อง ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ วันพุธที่ 7 ครับพี่น้อง วันพุธที่ 7 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเลขที่ออก 810318 ครับผม เลขล่างออก 03 นะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดโชคหมานนะครับเนาะ ถืกหวยรวยเบอร์ครับผม ครับ ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ ก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดครับที่ยังบ่ทันได้มีโชคมีลาภนะครับเนาะ ครับ หรือบ่ทันได้มีแนวทางนะครับ ตัวเลขครับผม พี่น้องก็อย่าลืมครับผม เข้ามาเบิ่งเอานำกันกับบ่าวแหลมเด้อครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดครับ มีตัวเลือกกันแล้วครับผม ก็ขอแสดงความดีใจนำครับ แต่อย่าลืมนะครับเนาะ เอามาเทียบเคียงหรือว่ามาเปรียบเทียบครับ เบิ่งใส่กันเนาะครับเนาะ กับครับผม แนวทางครับผม ที่บ่าวแหลมครับจะนำมาเสนอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม ขอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนที่กำลังรับชมอยู่โชคหมานร่ำรวยนะครับเนาะ ครับพี่น้อง ก่อนอื่นครับ ไปเบิ่งครับผมกับสำนักที่บ่าวแหลมจะนำมาเสนอให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนเบิ่งกันก่อนนะครับเนาะ ว่าครับน่าสนใจหรือว่าน่าติดตามขนาดใดเนาะพี่น้อง ครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาครับผม วันพุธที่ 7 ครับผม วันพุธที่ 7 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนาเซียนหนองคายครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางครับของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ที่มาครับผม ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยครับ เอามาให้พี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนครับผมได้รับชมกันนะครับเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งครับผม 9 กับ 0 เข้าที่ 0 เต็มๆ ครับพี่น้อง สายวิ่งสายรูดกะบ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ ครับ โชคหมานกันครับ แต่ว่าสายจับคู่นี่ครับผม เข้าทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับ สำหรับจับคู่ 81 นะครับเนาะ ครับ เลขออก 18 นะครับเนาะ ออกตัวกลับครับผม สำหรับ 03 นะครับเนาะ ครับ ก็บ่ธรรมดาครับพี่น้องครับ เต็มๆ เลยพี่น้องครับผม ออกตัวตรงๆ นะครับเนาะ ครับ ก็แสดงความดีใจนำพี่น้องเอฟซีทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ที่โชคหมาน ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีท่านใดเห็นตัวเลขเห็นแนวทางกันแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับครับผม ตัวเลขแนวทางของครับผมเซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้องเอฟซีเอาไว้อีกหนึ่งสำนักครับผม เอาไว้พิจารณากันเบิ่งครับ ขอให้พี่น้องเอฟซีนะครับเนาะ ครับ มีความสุขกับการรับชมคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาครับผม ขอบพระคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวแหลมพารวยครับผม ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงครับผม ขอให้ครอบครัวครับผมเจริญรุ่งเรืองครับผม ทุกผู้ทุกคนของพี่ของน้องครับ FC ครับ ให้สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดจากอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่น้องเนาะครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับ พี่น้องไปเบิ่งคลิปกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ในงวดที่จะถึงครับพี่น้อง วันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 กับเลขลาวพัฒนาครับ ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ ของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้อง ครับผม ครับ ก่อนอื่นก็มาเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์ครับผม ครับ ท่านอาจารย์ก็ให้มาเป็นบนเป็นล่างเลยครับพี่น้อง บนล่าง วิ่งรูด ครับผม ครับ 7 กับ 8 ครับผม สำหรับพี่น้อง FC นะครับเนาะ สายวิ่งสายรูดครับ บ่ควรพลาดครับผม สำหรับเลขวิ่งของท่านอาจารย์เซียนหนองคายนะครับเนาะ ครับ ครับ มาเบิ่งเลขติดกันก่อนเนาะพี่น้อง เลขติดบนล่างครับผม มีตัวใดแน่ 6 7 8 ครับ 6 7 8 3 4 5 ครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งสำหรับตัวเลขจับคู่กันนะครับเนาะ ครับ เอาที่แบบเด่นๆ กันก่อนครับพี่น้อง ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ ขออนุญาตเอาปากกาสีแดงเขียนกันเลยนะพี่น้อง ครับ ตัวเลขก็จะมี 83 84 85 73 74 75 ครับผม ครับ สำหรับตัวเด่นนะครับเนาะ มีหกหางครับพี่น้อง ครับ มาเบิ่งตัวรองกันครับผม 63 64 65 นะครับเนาะ ครับ ฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ ขออนุญาตพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะ ในการทบทวนตัวเลขแนวทางครับ ให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม ครับพี่น้อง สำหรับวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนา ตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับพี่น้อง บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ครับ ฝากสายวิ่งสายรูด อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม ครับ สำหรับเลขจับคู่นะพี่น้องเนาะครับผม เด่นๆ เลยก็จะมีครับพี่น้อง ครับ ขออนุญาตใส่สีที่เป็นสีมาร์กกันเนาะครับเนาะ เป็นสีไฮไลท์ครับ 83 84 85 73 74 75 ครับผม ครับ ฝากพี่น้อง FC เด้อครับผม สำหรับหกคู่นี้คือตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับตัวรองครับผม พี่น้องก็อย่าลืมเอาไปพิจารณากันเบิ่งครับผม 63 64 65 ครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ โชคหมานกันครับผม ในวันที่ 9 มิถุนายน 2566 ครับผม ครับ พี่น้อง FC ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่ครับ ก็อย่าลืมครับผม แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่รับชมอยู่ครับ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคหมานกันครับ ในวันศุกร์ที่ 9 มิถุนายน 2566 ลาวพัฒนากับตัวเลขแนวทางของท่านอาจารย์เซียนหนองคายครับผม ครับผม ขอฝากพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อครับพี่น้องครับ ให้โชคให้หมานกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดครับผม ครับ รับชมอยู่ ติดตามเบิ่งอยู่ครับ ก็อย่าลืมครับผมพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทั้งช่องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ในการถ่ายทำคลิปครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แล้วก็อย่าลืมครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือการกดกระดิ่งเอาไว้นะครับเนาะ เพื่อพี่น้องครับผมจะบ่ได้พลาดตัวเลข บ่ได้พลาดแนวทางครับผม ครับ ของลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับเนาะ ที่ทางช่องครับผมได้ส่งลงให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนได้รับชมกันครับผม ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ครับผม ครับ ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับผม มีความสุขในการรับชมคลิปครับ หลังจากรับชมแล้วครับผม ก็ขอให้โชคให้หมานกันทุกผู้ทุกคนครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอกล่าวคำว่าครับ ความโชคดี ความหมาน ความเฮงจงเป็นของพี่ของน้องนะครับเนาะ ครับ เจอกันทุกครั้งขอให้พี่น้องครับผม ครับ อย่าเจ็บ อย่าจนนะพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอตัวอำลาพาจากไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม